อามาเบิงอันณนะาขัวเพิ่นสั่งข้ามอาาบ้านคนตื้นแถนเมืองปักทากับเมืองมืงครอบเนาะมืงครอบแคนซียัมบรี นี่คือครัวอันพันสางใหม่บ้านคนตื้นเบอร์นั้นจะเป็นอนันน่ะเขตของมืองรอบแข้งสีญบ,บรีเนอะและเบืองข่าวประชาไทายเนี่ยเป็นเบืองเมืองขึ้นกับมือปากทา ข้วขาน้ำคล้องเ้งยพี่น้องนี่เห็นป่ข้วขาน้ำคล้อง,องขามไปเมืองอันาคอบแข้งสัญญาบุรีจะไายขึ้น อันนี้พันจะเป็นขอบทางงางเห็ีดโดยเหล็กคนยางผ่านรัวจะมาผ่านทางขางนี่เนะา,าะมันจะปกปิดกันสัญจรของรถซองขางจะเป็นทางงางเกือบว่าเกือบว่า สมบูรณ์เลยได้เนาปะเพื่นเพืนก็เทปิโตงเสริมเหล็กเทคนกรีตเรียบร้อยเลยได้นน่ขัวแห่งนี้จะเป็นขัวขามน้ำของเสื่อมต่อภายในประเทศเน,น <c oughs> าะบ่ไไ้้เสื่อมต่อกับประเทศไทย ไมได้อยู่ภายใ,ในประเทศระวังแข้งสซญาบุรีกับแข้งโวแก้ว <c oughs> โอ้ถ้าว่าขวานีสำเร็จประชาชนสองฝากฟังแม่ลำคลองนี่ขามไปมาหาสูกันสบาย สินค้าที่เขาเจ้าผลิตผลลปลูกแถวนี้สลายมันเห็ดกสิกรรมหมดเนาะปลูกมันตนุปลูกข้กาวโพดปลูกสาลีมักเดือยการจำหน่ายสินค้าก็สะดวกสบายขึ้น เฮาจะพานนไปเบิ่งจุดที่ยังบอน,นันแล้วเลยเนาะ นั่งซ่วงที่ติดจอดกันเนาะนี่เนมนไปจะเห็นเป็น่างอยู่นเีายพอสมควรเนาะกว่าตัวนี้ เด็กบอนที่บบทันอ่าเสียมจอดกันเนาะอ เพื่อนต้องสั่งตอมออีกตัวหนึ่งลเลยนี่หรือบอกก่ะตอกัวขอบไปเลยบอกแต่เห็นตอมอนี่ยเป็นมรทธานใ้สั่งจุดเนี่จะจุดกว้างเลยนะ